สวัสดีวันผีมาอาละวาดอีกครั้ง อาจจะมาครั้งเว้นครั้งบ้าง อาจจะมาเรื่องยาวบ้างเป็นช็อตบ้าง ไม่ว่ากันนะคะ เรื่องยาวใน EP ที่ 137 เมื่อเรื่องยาวได้เผยแพร่ออกไป แอดมินรู้สึกปลาบปลื้มและดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ FC เริ่มจะกลับมา และหลายๆท่านที่เข้ามาทักทายกัน พูดคุยกันให้แอดมินได้หายคิดถึง แอดมินโชคดีจริงๆ ที่มี FC น่ารักน่ารักแบบนี้ อยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียวกันของช่องหลอนจากเรื่องจริงไปนานๆนะคะ แอดมินอยากจะกลายเป็นคนโชคดีไปนานๆค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 138 เมื่อดูกันจบแล้ว คิดยังไงกันบ้าง เป็นยังไงกันบ้าง มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมทุกๆ EP นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าให้เสียเวลาไปมากกว่านี้ มารับชมรับฟังกันได้แล้วค่ะ ใน EP ที่ 138 ในตอน ของเล่นของหนู เริ่มจากชื่อเรื่องในตอนนี้ คุณผู้ฟังคงจะเดากันออกว่า เรื่องนี้ต้องเกี่ยวข้องกับเด็กอย่างแน่นอน ซึ่งเด็กน้อยคนนี้เป็นลูกชายของครอบครัวหนึ่ง ที่ชื่อคุณวิทย์และคุณอ้น และลูกชายวัย3ขวบเพียงคนเดียวที่ชื่อน้องนัท ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวธรรมดาธรรมดาปกติทั่วไป ที่คนทั้งคู่เริ่มต้นจากความรักที่สวยงาม และตกลงปลงใจที่จะใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน หลังจากคนทั้งคู่มีงานมงคลสมรส คนทั้งคู่ก็ยังใช้ชีวิตตามปกติทั่วไป โดยคนทั้งคู่ทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณอ้นรู้ตัวว่ากำลังตั้งครรภ์และมีอาการแพ้มาก คุณวิทย์จึงตัดสินใจว่าให้คุณอ้นลาออกจากงาน เพื่อจะได้พักผ่อนและดูแลลูกในท้องให้ดีที่สุด วันเวลาผ่านไปที่คุณอ้นได้กำเนิดบุตรชาย นั่นก็คือน้องนัทนั่นเอง ทุกอย่างก็ดูดีไม่มีปัญหา คุณวิทย์ยังอยากให้คุณอ้นดูแลลูกให้ดีที่สุด ดูแลลูกด้วยตนเอง ยังไม่ให้คุณอ้นออกไปทำงาน จนกว่าลูกชายจะเข้าเรียนชั้นประถม เพราะคุณวิทย์คิดว่าช่วงเวลาสำคัญที่ดีที่สุดที่ลูกควรอยู่กับพ่อแม่ คือช่วงเวลาแรกเกิดจนถึง6ขวบ คุณอ้นจึงต้องทำหน้าที่ของแม่ให้ดีที่สุด เวลาผ่านพ้นไปเมื่อน้องนัทอายุได้เพียง3ขวบ การดำเนินไปของครอบครัวนี้ดูจะดีไปหมดทุกอย่าง จนมาวันหนึ่งที่ครอบครัวของคุณวิทย์และคุณอ้นต้องออกไปจับจ่ายใช้สอยในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง และได้พาน้องนัทไปด้วย ตามประสาเด็กๆเมื่อเดินผ่านร้านขายของเล่น เด็กทุกคนมักจะหยุดอยู่ตรงหน้าร้านขายของเล่น ไม่ยอมไปไหน ซึ่งน้องนัทก็เช่นกัน เมื่อผ่านร้านของเล่น และอยากได้ของเล่นชิ้นหนึ่งที่น้องนัทชอบมาก แต่คุณอ้นผู้เป็นแม่เห็นของเล่นชิ้นนั้นแล้ว รู้สึกไม่ชอบใจเอาเสียเลย จึงบอกให้น้องนัทเลือกของเล่นชิ้นใหม่ที่เป็นอะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่ชิ้นนี้ น้องนัทไม่ยอมจะเอาของเล่นชิ้นนั้นที่ตนเองชอบให้ได้ จึงร้องไห้งอแง ลงไปนั่งอยู่กับพื้นด้วยความเสียใจ เมื่อคุณวิทย์เห็นดังนั้น คุณวิทย์จึงพูดว่า มันก็เป็นแค่ของเล่นธรรมดา อ้นอย่าคิดมากเลย ซื้อให้ลูกเถอะ ไม่มีอะไรหรอก ลูกยังไม่กลัวเลย แล้วคุณวิทย์ก็ได้ทำหน้าตาเหมือนจะขำคุณอ้น คุณอ้นจึงต้องตามใจน้องนัทซื้อของเล่นชิ้นนั้นให้ เมื่อน้องนัทได้ของเล่นอย่างที่ต้องการแล้ว น้องนัทจึงหยุดร้องไห้โยเยในทันที หน้าตายิ้มแย้ม มีความสุข และได้นำของเล่นชิ้นใหม่นั้น มาอุ้ม มากอด และคุยกับตุ๊กตาของเล่นตัวนั้นตลอดเวลา และเมื่อกลับถึงบ้านไป จากที่น้องนัทเคยสนบ้าง ดื้อบ้าง ตามประสาเด็ก น้องนัทกลับกลายเป็นเด็กที่ไม่ดื้อ ว่านอนสอนง่าย คุณวิทย์จึงพูดกับคุณอ้นว่า เห็นไหม ตั้งแต่น้องนัทได้ของเล่นมา เขาไม่ดื้อไม่สนเลยนะ คงจะเจอของถูกใจเขาจริงๆ นี่แปลว่า ลูกของเราไม่ได้เอาแต่ใจจะซื้อไปซะทุกอย่าง เขาคงชอบของเขาจริงๆนั่นแหละ พอมีของเล่นที่ชอบแล้ว ก็เล่นอยู่อย่างเดียว ไม่ได้กวนจะซื้อของเล่นอย่างอื่นอีกเลย คุณวิทย์พูดแล้วก็ยิ้ม แต่คุณอ้นก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดี เธอรู้สึกบอกไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้ มีอยู่คืนหนึ่งน้องนัทขอเอาตุ๊กตาของเล่นขึ้นไปนอนด้วย คุณอ้นบอกลูกว่า ปล่อยให้พี่ตุ๊กตาพักผ่อนข้างล่างในกล่องของเล่นเถอะ พี่ตุ๊กตาเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว แต่น้องนัทบอกกับคุณอ้นว่า ก็เพราะพี่เหนื่อยยังไงล่ะ นัทถึงจะเอาพี่มานอนพักผ่อนกับนัทด้วย นัทจะกอดพี่ตุ๊กตาทั้งคืนเลย คุณวิทย์อมยิ้มเมื่อรู้ว่าลูกชายมีเหตุผลมารองรับผู้เป็นแม่เสมอ คุณอ้นก็ได้แต่ถอนหายใจและไม่เคยสบายใจเลยสักวันเดียว ตั้งแต่มีตุ๊กตาของเล่นนี้เข้ามา ในคืนนั้นในตอนดึกๆ เมื่อน้องนัทหลับสนิท คุณอ้นจึงค่อยๆนำมือน้องนัทที่กำลังกอดตุ๊กตาตัวนั้นออกมา แต่เกิดอะไรขึ้นกับคุณอ้น คุณอ้นร้องเสียงหลง หลับตาปี๋แล้วใช้ผ้าห่มคลุมโปง คุณวิทย์ได้ยินเข้าจึงถามว่า เกิดอะไรขึ้น ตกใจอะไร ทำไมถึงตัวสั่นขนาดนี้ คุณอ้นร้องไห้อย่างหนัก แต่ไม่ว่าคุณวิทย์ถามอะไร คุณอ้นก็ไม่ตอบ ตั้งแต่มีของเล่นชิ้นนี้เข้ามา น้องนัทมีความสุขมาก แต่คุณอ้นสีหน้ายิ่งกว่าคนมีความทุกข์ใดๆ และยังมีความระแวงตลอดเวลา หลังจากวันนั้นผ่านไปอีก3วัน ในขณะที่น้องนัทนอนหลับกลางวัน กอดของเล่นของรักของเขาอยู่นั้น คุณอ้นจึงได้ถือโอกาสในเวลาที่ลูกหลับ ทำงานบ้าน ซักผ้า ล้างขวดนม อยู่ที่หลังบ้านเหมือนแม่บ้านทั่วไป แต่แค่เวลาผ่านไปได้ไม่ถึง20นาที คุณอ้นเดินเข้ามาดูน้องนัทในบ้าน แต่กลับปรากฏว่าคุณอ้นไม่เจอน้องนัท น้องนัทหายไปไหนกัน น้องนัทหายออกไปจากบ้าน คุณอ้นตกใจมาก หาจนทั่วบริเวณบ้านทุกซอกทุกมุม และนอกบริเวณบ้านก็ไม่เจอลูกชาย ระยะทางที่คุณอ้นเดินตามหาน้องนัท คือระยะทางที่เด็ก3ขวบ น่าจะเดินไปได้ไม่ไกลกว่านั้น แต่ก็ยังไม่เจอ คุณอ้นจึงโทรหาคุณวิทย์เพื่อแจ้งให้ทราบ คุณวิทย์รีบกลับมาและช่วยกันตามหาน้องนัท แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ คุณวิทย์และคุณอ้นจึงต้องแจ้งความ เพราะน้องนัทยังเด็กเกินไปนัก ที่ไม่น่าจะเดินไปเล่นเองในที่ไกลๆได้ ในตอนนั้นคุณวิทย์และคุณอ้นใจแทบจะขาด เพราะนั่นอาจหมายถึงน้องนัทอาจจะถูกลักพาตัวไปก็ได้ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจและหน่วยกู้ภัยมาถึง จึงได้ระดมกำลังกันค้นหาน้องนัทอย่างสุดกำลัง แต่ก็ยังไม่เป็นผลและไม่พบร่องรอย ถึงแม้จะตามจากกล้องวงจรปิด หรือการสืบตามแนวทางของเจ้าหน้าที่แล้วก็ตาม แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มีเบาะแสและวี่แววที่จะพบตัวน้องนัทได้ จนการปฏิบัติการภารกิจตามหาน้องนัทได้ยุติลงก่อนในตอน 2:00 น.และมีแผนที่จะตามหาใหม่ในวันพรุ่งนี้ คุณวิทย์และคุณอ้นจึงต้องกลับบ้านไปพร้อมกับความผิดหวัง แต่เมื่อคุณอ้นกลับมาถึงบ้าน จากที่คุณอ้นร้องไห้อย่างหนัก กลับกลายเป็นนิ่งเงียบ คุณวิทย์ถามอะไรก็ไม่ตอบ แล้วคุณอ้นจึงเดินเข้าบ้านไป เมื่อคุณอ้นเดินออกมาจากบ้านอีกที คุณอ้นได้ขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว คุณวิทย์จึงรู้ว่าคุณอ้นได้ไปหยิบกุญแจรถเพื่อนำรถออกไปนั่นเอง แต่คุณอ้นไปไหนนั้น คุณวิทย์ไม่อาจจะทราบได้ คุณวิทย์กำลังจะโทรหาเพื่อนให้เพื่อนมารับ เพื่อตามคุณอ้นไป เพราะตอนนี้คุณวิทย์เป็นห่วงคุณอ้นมาก เมื่อคุณวิทย์โทรหาเพื่อน แต่ไม่มีใครรับสายคุณวิทย์สักคน จนตอนหลังๆ คุณวิทย์ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ที่จะโทรหาใครได้ ซึ่งมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เพราะที่นี่ไม่ได้อยู่ในที่อับสัญญาณ คุณวิทย์พยายามโทรอย่างไร ก็โทรไม่ติด โทรไม่ได้ ติดต่อไม่ได้ เวลาผ่านไปสักพัก คุณอ้นได้ขับรถกลับเข้ามา คุณอ้นยังมีอาการเดิม ไม่พูดไม่จา แต่คุณอ้นได้นำสิ่งของลงมาจากรถด้วย นั่นก็คือ ธูปเทียน เครื่องเซ่น และเครื่องบายศรีต่างๆ มาวางไว้หน้าบ้านนอกชายคา หลังจากนั้นคุณอ้นจึงได้ร่ายรำด้วยท่าทางที่อ่อนช้อยสวยงาม ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ คุณอ้นไม่เคยเรียนและรำไม่ได้เลย ที่สำคัญไปกว่านั้น เสียงดนตรีไทย กลับ ของ กลอง ขลุ่ย ดังขึ้นมาจากไหนไม่มีใครทราบได้ และไม่มีใครเปิดเพลงดนตรีไทยแต่อย่างใด แล้วเสียงมันมาจากไหน คุณวิทย์เริ่มจะสับสนและทำอะไรไม่ถูก ในขณะที่คุณอ้นร่ายรำเสร็จ พร้อมกับเพลงบรรเลงดนตรีไทยที่เงียบลง คุณอ้นได้เปิดบายศรี ปักเทียนบนเครื่องเซ่น นำธูปที่จุดเตรียมไว้เป็นกำมือเห็นจะได้ แล้วคุณอ้นได้นั่งพับเพียบ ยกมือไหว้ พร้อมทั้งพึมพำอะไรก็ไม่รู้ คุณวิทย์ถามอะไร คุณอ้นก็ไม่ตอบ แต่เมื่อคุณอ้นได้สวดบทอะไรบางอย่างจบ คุณอ้นจึงได้ปักธูปลงดิน ก่อนที่จะมีเสียงฟ้าแลบ ฟ้าร้องในทันที แล้วคุณอ้นก็ได้ล้มลงหมดสติไป คุณวิทย์รีบนำคุณอ้นเข้าบ้าน แล้วปฐมพยาบาลเธอ จนเธอฟื้นขึ้นมา คุณวิทย์ได้ถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อคุณอ้นมีสติ เธอได้ร้องไห้อย่างหนัก แต่ก็ไม่ได้ตอบอะไรคุณวิทย์เช่นเคย จนเช้าตรู่ของอีกวัน ชาวบ้านได้มาบอกคุณวิทย์ว่าเจอน้องนัทแล้ว น้องนัทนั่งร้องไห้อยู่ที่ป่าช้าแห่งหนึ่ง คุณวิทย์และคุณอ้นตกใจมาก รีบรุดไปยังจุดที่เจอน้องนัท พอไปถึงคุณวิทย์รีบโผล่เข้าไปกอดน้องนัท และจะนำตัวน้องนัทออกมาจากที่ตรงนั้น เพราะที่ตรงนั้นคือ หลุมฝังศพ แต่น้องนัทไม่ยอมให้คุณวิทย์นำตัวออกมา น้องนัทดิ้นทุรนทุราย และบอกคุณวิทย์ว่า พ่อช่วยพี่ด้วย พี่อยู่ในหลุมนี้ คุณวิทย์ถามน้องนัทว่า พี่ไหน พี่ที่ไหนจะอยู่ในหลุมนี้ และพยายามจะบอกน้องนัทว่า ไม่มีพี่อยู่ที่นี่ เพราะที่นี่เป็นป่าช้า เป็นที่ของคนตาย ไม่ใช่ที่ของคนเป็น ไม่ใช่ที่เด็กเล่น แล้วคุณวิทย์จึงถามน้องนัทว่า มาได้ยังไงตั้งไกลขนาดนี้ น้องนัทจึงบอกว่า พี่พามา แต่พี่หนีลงหลุมไปแล้ว พี่ทิ้งนัทไว้คนเดียว นัทจะลงหลุมไปกับพี่ด้วย ว่าแล้วน้องนัทก็ร้องไห้โวยวาย และใช้มือคุ้ยเขี่ยหลุมเพื่อตามพี่ลงไป ตามที่น้องนัทเชื่ออย่างนั้น คุณวิทย์ไม่รู้จะทำยังไง จึงหันหน้าไปมองคุณอ้นที่ร้องไห้อยู่ กู้ภัยที่ตามมาด้วย จึงบอกว่าพวกเขาจะขุดหลุมให้น้องนัทดู น้องนัทอาจจะเข้าใจอะไรผิดก็ได้ เมื่อกู้ภัยช่วยกันขุดหลุมนั้นจนเจอโครงกระดูกที่มีขนาดความสูงโดยประมาณ100 เซนติเมตร หรือนั่นก็คือโครงกระดูกของเด็กที่มีอายุประมาณ10 ขวบนั่นเอง เมื่อน้องนัทเห็นโครงกระดูกนั้น น้องนัทได้ตะโกนว่า พี่หนีนัทไปทำไม พี่ขึ้นมา ขึ้นมาเล่นกับนัท กู้ภัยมองหน้ากัน ในขณะที่คุณวิทย์ถามคุณอ้นว่า ใครเอาโครงกระดูกของเล่นของน้องนัทมาฝังที่นี่ คุณหรือเปล่าอ้น อ้นร้องไห้แล้วส่ายหัว คุณวิทย์จึงถามคุณอ้นว่า แล้วคุณจะบอกผมได้หรือยัง ว่าคืนนั้นที่น้องนัทนอนอยู่ คุณเจอกับอะไร แล้วเมื่อคืนคุณเป็นอะไร คุณอ้นเล่าพลางสะอื้นพลางว่า เธอรู้สึกแปลกๆตั้งแต่เห็นโครงกระดูกนี้ที่ร้านของเล่นแล้ว มันเหมือนมีชีวิต คอของมันหันมองตามเธอตลอดเวลา ในขณะที่คนอื่นมองไม่เห็น และคืนนั้นที่เธอพยายามเอามือของน้องนัทที่กอดโครงกระดูกนี้อยู่ออก แต่มือของโครงกระดูกนั้นได้มาจับมือเธอแล้วบีบแน่น เพื่อให้เธอปล่อยมือของน้องนัท และในตาที่กลวงลึกโบของมันกลับมีดวงตาสีแดงฉานอยู่ในนั้น ที่ดูจะโกรธเธอมาก และเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนที่เธอจะควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่เธอรู้สึกตัวและมีสติตลอด แค่เธอควบคุมตัวเองไม่ได้เลย เธอได้ยินเสียงกระซิบข้างหู ให้ไปนำของเซ่นไหว้และขอขมาที่ลูกของเธอบังอาจมารบกวนวิญญาณของโครงกระดูกเด็กคนนั้น เธอต้องทำตามคำสั่งที่กระซิบข้างหูตลอดเวลา และในขณะที่เธอรำ มีผู้หญิงใส่ชุดนางรำ หน้าตาน่ากลัว มาจับมือและดัดมือเธอให้รำให้ย่อให้ถูกต้อง เธอรู้ตัวทุกอย่างแต่ขัดขืนไม่ได้ เธอทั้งเจ็บและทั้งอดทน และหลังจากนั้นเธอก็ไม่รู้ตัวอีกเลย ก่อนที่จะฟื้นขึ้นมาอีกที แล้วเจอคุณวิทย์ น้องนัทที่ฟังอยู่นั้นพูดว่า ไม่มีใครฝังพี่ พี่ลงไปเอง พี่ลงหลุมไปเอง กู้ภัยคนหนึ่งที่ดูจะอึดอัดจึงพูดขึ้นมาว่า คุณวิทย์ครับ นี่มันโครงกระดูกของเด็กคนหนึ่งจริงๆครับ ไม่ใช่โครงกระดูกพลาสติกของเล่นเด็ก พวกผมยังจำได้ดี เด็กคนนี้เกิดอุบัติเหตุ และเมื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเสร็จแล้ว แม่ของเด็กคนนั้นต้องการที่จะฝังแทนการเผา และพวกผมก็เป็นคนฝังเด็กคนนี้เองครับ เมื่อคุณวิทย์ได้ยินดังนั้น คุณวิทย์ทั้งตกใจและสับสนไปหมด แทบไม่อยากจะเชื่อในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คุณวิทย์จึงถามน้องนัทอีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่าตุ๊กตาโครงกระดูกของน้องนัท น้องนัทเอาไปเก็บไว้ที่ไหน มันยังอยู่ที่บ้านหรือเปล่า น้องนัทยิ่งตอบว่า พี่ไม่ได้อยู่ที่บ้าน พี่ลงไปในหลุมแล้วนี่ไง พี่พานัทเดินออกมาจากบ้าน พี่อยากให้นัทมาอยู่กับบ้านของพี่ที่นี่ ที่นี่คือบ้านของพี่ นัทจะอยู่กับพี่ อยู่กับพี่แล้วนัทสนุก พี่เล่นเป็นเพื่อนของนัท นัทอยากไปอยู่กับพี่ คุณวิทย์ได้ยินดังนั้นและย้อนคิดกลับไปว่าน้องนัทยังเด็กเกินไปที่จะพูดโกหก และน้องนัทเองไม่มีทางที่จะมาอย่างป่าช้าที่นี่คนเดียวได้ โครงกระดูกที่อยู่ในหลุมตอนนี้ มันก็ช่างเหมือนกับโครงกระดูกที่เขาได้ซื้อมาจากร้านขายของเล่นจริงๆ ถึงมันจะมีลักษณะเหลือง เก่า ผุ แต่คุณวิทย์เคยคิดว่าโรงงานที่ผลิตคงอยากจะให้เหมือนของจริงมากๆ จึงผลิตมาให้ดูเก่าและสมจริง แต่ในตอนนี้คุณวิทย์ไม่ได้คิดแบบนั้นแล้ว คุณวิทย์ฝากลูกไว้กับคุณอ้น และคุณวิทย์ได้เดินทางไปยังร้านขายของเล่นร้านเดิม เมื่อไปถึงร้านนั้น คุณวิทย์เจอผู้หญิงคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนขายของเล่นคนเดิมที่คุณวิทย์ได้ซื้อของเล่นให้ลูก คุณวิทย์จึงถามหาเจ้าของร้านที่ขายของให้จากหญิงคนนั้น หญิงคนนั้นปาดน้ำตาและพูดว่า เธอคือเจ้าของร้านนั้นเอง คุณวิทย์ไม่แน่ใจ จึงบอกรูปพรรณสันฐานถึงผู้หญิงที่ขายของเล่นเมื่อหลายวันก่อนให้กับเขา ถามว่าเธอหายไปไหน เขามาซื้อของเล่นเมื่อหลายวันก่อน เธอคนนั้นตอบว่า หญิงคนนั้นเป็นลูกจ้างของเธอเอง ในช่วงนั้นเธอไม่อยู่ไปต่างประเทศ และเธอจ้างหญิงคนนั้นขายของชั่วคราว เมื่อเธอกลับมาจากประเทศ เธอจึงรู้ว่าลูกจ้างของเธอคนนั้น ได้ขายโครงกระดูกที่เป็นโครงกระดูกจริงๆของลูกชายของเธอ ที่เธอนำมาต่อกัน เชื่อมกันด้วยน็อต และแขวนไว้ในร้านนั้น เพื่อแทนความคิดถึงลูกชาย และไม่ใช่ของที่เธอจะขายลูกค้าด้วย แต่ลูกจ้างหญิงคนนั้นได้ขายโครงกระดูกลูกชายของเธอ และของเล่นอีกหลายชิ้น แล้วนำเงินที่ขายได้ทั้งหมดหนีไปก่อนที่เธอจะกลับมาจากต่างประเทศ ที่เธอร้องไห้นั้น เธอไม่ได้เสียดายของและเงินที่หายไป แต่เธออยากได้โครงกระดูกลูกชายของเธอกลับคืนมา พูดจบ หญิงคนนั้นก็ได้แต่ร้องไห้อย่างหนัก เมื่อคุณวิทย์ได้ยินดังนั้น ความโกรธที่มีมาก่อนหน้านี้ เปลี่ยนเป็นความสงสาร เมื่อรู้ว่าเจ้าของร้านไม่ได้ตั้งใจขายโครงกระดูกผีให้เขา คุณวิทย์จึงบอกคนขายคนนั้นว่า ไม่ต้องเสียใจไปหรอก เขาคือชายคนที่ซื้อโครงกระดูกนั้นไปเอง และตอนนี้โครงกระดูกนั้นได้กลับไปยังหลุมของเขาแล้ว หญิงคนนั้นตาเบิกโพลงถามว่าเขารู้ได้ยังไงว่าหลุมนั้นคือหลุมของลูกชายของเธอ คุณวิทย์ตอบว่าเขากลับหลุมด้วยตัวของเขาเอง และยังชวนลูกชายของเขาไปอยู่ในหลุมนั้นอีกด้วย เมื่อหญิงคนนั้นได้ฟังจึงอุทานออกมาว่า เอาอีกแล้วหรือลูก ลูกหาเพื่อนไปอยู่ในหลุมด้วยอีกแล้วหรือ ทำไมหนูไม่อยากกลับมาหาแม่ ทำไมหนูไม่อยู่กับแม่ที่นี่ คำว่าฝืน แปลว่าขัดขืน ในสิ่งที่มีกฎต้องห้าม น้อยคนนักที่จะฝ่าฝืนและขัดขืนได้ในกฎที่มีไว้แล้ว ไม่ว่าจะฝืนกฎแห่งกรรม ฝืนกฎแห่งชีวิต ฝืนความเป็นจริง หรือไม่ยอมรับความเป็นจริง คนเราเกิด แก่ เจ็บ และตาย ไม่มีใครฝืนวัฏจักรความเป็นจริงแห่งชีวิตได้ ยิ่งตายไปแล้วก็ต้องยิ่งทำใจ เพราะไม่มีใครฟื้นกลับคืนมาได้ พระพุทธเจ้าจึงสอนเอาไว้ให้รู้จักคำว่า ปล่อยวาง เพราะการที่เราไม่ปล่อยวางนั้น เท่ากับว่าเราแบกความทุกข์นั้นเอาไว้ ยิ่งฝืนแค่ไหน ก็ยิ่งทุกข์แค่นั้น ไม่มีใครหนีจากวัฏจักรแห่งชีวิตนี้ไปได้ ทำใจให้ไว ปล่อยวางให้เร็ว แล้วทำหน้าที่ดีๆกับคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้าเรื่องนี้มีประโยชน์ สามารถทำประโยชน์ ทำให้ใครๆชอบ หรือสามารถทำประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนได้ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับหลอนจากเรื่องจริงด้วย ด้วยความขอบคุณ จาก หลอนจาก เรื่อง จริง